สวัสดีครับ ผมโปรมิงนะครับ นายณัชพลเอกเสนนะครับ โปร The Golf Connex ประจำสาขาติวานนท์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการจับ grip ในส่วนของพัตนะครับ หลักๆนะครับ เราไม่ต้องการที่จะออกแรงได้ดีมากในพัตนะครับ เราต้องการพัตในระยะสั้นๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องการควบคุมความแม่นยำในหน้าพัตเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆของการจับ grip พัตเนี่ยผมจะมองเป็นในส่วนของ จะให้ grip นะครับจะค่อนข้างมาอยู่ในอุ้งมือนะครับ จะไม่ได้อยู่ในร่องนิ้วเหมือนการจับ grip ตีในปกติละ โอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะให้จับในลักษณะ ก้านของพัตเตอร์ครับ จะเป็นท่อนเดียวกับท่อนแขนนะครับ ถ้าเกิดเห็นมือนะครับ ผมจะวางที่เส้นชีวิตก่อน นะครับ แล้วถึงค่อยๆจับลงไปนะครับ โอเคผมพูดในส่วนของ basic grip พัตเตอร์นะครับโอเค แล้วก็ถ้าผมแนะนำนะครับในมือใหม่ผมจะให้ใช้ลักษณะ reverse overlap นะครับ ก็คือนิ้วชี้นะครับของมือซ้ายนะครับ จะออกมาด้านนอกนะครับ แล้วมือขวา นะครับ นิ้วกลางมือซ้ายนะครับ จะชิดกับนิ้วก้อยมือขวานะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ส่วน check point ที่ผมบอกครับ ก้านของพัตเตอร์ จะตรง ไปในแนวเดียวกันกับท่อนแขนนะครับ ในลักษณะนี้ ก็นี่เป็นการจับ grip นะครับสำหรับพัตเตอร์ในมือใหม่นะครับ ผมแนะนำจะเป็น reverse overlap เมื่อสักครู่ที่ผมกล่าวไปนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถส่งคำถามนะครับมาได้ที่แฟนเพจ The Golf Connex นะครับ บางหัวข้อเราอาจจะหยิบยกขึ้นมาทำเป็น ในครั้งต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ